สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัด วัดอะไรไม่รู้นะคะ เราลืมชื่อ เราจะมาไหว้พระกันค่ะ ร้อนมากทุกคน
จุดนะวายมันจะว่าเกิดมันเกิดวายมองนั่น
จะต้องทานแล้วผมพูดต้องทาน
ไปแจกจะ ไหว้ได้อยู่เนาะ
โอ้ยลูกหลานนั่งขออนุญาตมาทำเด้อลูกหลานนั่งเหยียดเหยียดขา
ถ้าเขาว่าเขาถึงพระ
เอาใจอันทางเหลืองนี่บอกอันเดียว
เออมันจะมันจะสุกกันจะไป พระมันไปติดท่อง
ยังจะได้
เพื่อจะไป
ท่านทำเป็นเพื่อเฮ็ดเป็น คุณจะใช้ถือว่าใครเป็นปกติมัน20 ปี
เจ้าจะมี
20 ปีมันตัดไม่ได้
โอ้ยตัดเอง
ตัดเดี๋ยวอันแดงมันจะแดงไปจอด20 ปีตัดมาได้ ขนาดมืดหนาแดงตัวเป็นแดง เอาเห็นหนักที่ไหนกัน
พี่นางมันปิดวันจันทร์แล้วบ่ วันจันทร์ได้วันเกิดนะ
ตัด แต่ว่าไป ถ่ายหนังนี่
ปิดใส่ปาก
ไม่ได้ถ่าย
ปากปิดปากปากศักดิ์สิทธิ์เว้าหยังกัน
เราไหว้พระเสร็จแล้วนะคะทุกคน คุยกับ YouTube ร้อนมาก ทุกคนมันร้อนมาก
โอ้คักอยู่คักอยู่ ก็มึงถ่ายคักอยู่บางอย่างไปมันคักอยู่
เอากระไทย
เออเออ
คือไทยหนังนี่เนาะ
มันเห็น แมน
แต่ว่าถ้ามีตัวกันสั้นดีๆนั่นปุ๊บมันสิเป็นคือหนัง
สวัสดีผู้ชายคักอยู่
เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ
ใช่คักอยู่
นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะคักคักว่ะสิเอาไปลงถ่ายเอาเฟด
ละหลายเนี่ย
เนาะ
ยังก็
ถ่ายเอาเฟด
ใหญ่ ใหญ่ปีกใหญ่สูงใหญ่แท้
นี่แดนนรก แดนสวรรค์
ไปแล้ว นี่ตอนนี้กำลังเดินเข้าวัดนะคะ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราจะพูดอะไรให้คนนี้พูดค่ะ
สวัสดีค่ะกำลังมาเที่ยวค่ะวัดอะไรนะ
ไม่รู้
วัดแสนสุข นรกสวรรค์ นี่สวรรค์นี่มาเบิ่งนี่สวรรค์นี่จริงจริงพี่
ไม่ใช่ อันนี้คื
นี่
อพระพุทธเจ้า
โอ้พระพุทธเจ้า
ประสูติพระพุทธเจ้านะคะ คือเก่งมากเลยค่ะ คือประสูติออกมาแล้วเดินได้7 ก้าว
วัดแสนสุข วัดแสน
อันนี้คืออะไรเราจำไม่ได้นะคะ
วิสุทธิวราราม
วัดแสนสุข
วิสุทธิวราราม
วิสุทธิ
วัดแสนสุขซื่อๆก็ได้
วราราม
อันนี้ไอ้ไข่ มั้ง
วัดแสน
ถูกแล้ว
เวสสันดรชาดก
พระเวสสันดร ชาดก
มันเป็นใน
อ๋อ อันนี้มันไอเอียงก็ว่าพระพุทธเจ้า10ชาติหรือเปล่า
เปิดว่าอย่าง
พระพุทธเจ้าทุกชาติอะที่แบบเราไปเห็นอย่าง
มึงพักไว้สักก่อนก็ได้อยู่
ไม่พักไม่ได้ค่ะ เราจะถ่ายแบบเดียวๆค่ะ1 ชั่วโมงก็ลงไปเลย1 ชั่วโมง
มันจะมองเลยบ่
ใช่พ่อตัด
แมน
ขาเอาไปลง ก็ขาเอาไปใช้
นี่นะคะ คืออะไร ไม่รู้ค่ะ ก็ใครอยากรู้ก็ไปหา search ดูเองนะคะ หนูก็ไม่รู้
แล้วก็ไปได้มึง เจ๊ไม่มีอะไรพี่
ยัง
ตะกี้เจ้าทายที่ซื้อแต่ว่ายังไม่เจ้าบ่ได้เอาลงบ่
โอ้ตอนนั้นยังบ่ได้เล่นมั้ง
อันบรรยายหน่อยค่ะ มันคืออะไรคะ
อันนี้มันเป็น อะไรนรกเมืองนรกค่ะ
<laughs> อันนี้มันเป็นรูปปั้นนะคะ ทุกคนอย่าไปกลัวนะคะ
รูปปั้น
มันคือรูปปั้น
ตะกี้
มันเป็นรูปปั้น
บอกหมูไปนั่งนกอยู่หนึ่ง
ไอ้จำลองเหตุการณ์ที่ว่าใครทำบาป
แต่จริงๆแล้วใคร เป็นคนเห็น ใครเป็นคน
ตะกี้บอกหมูก็เป็น
ค้นพบหรือคิดค้นนรกก็ไม่รู้นะคะ
หมูไอ้วัวไปนั่ง
เราเป็น
นกอยู่
นี่มัน
Gen Z นะคะ
ในหมอง
เป็นรูป
เราจะไม่
ยมบาล
ปั้น
งมงายนะคะเพราะเราเป็น Gen Z นะคะ
จำลอง ว่าคนที่ทำบาป
อันไม่ได้ลบหลู่หรือว่าอะไรนะคะ แต่ก็ค่ะ เราเป็น Gen Z ค่ะ
มันก็จะเป็นแบบนี้เป็นเปรตนี่เปรตตัวใหญ่มาก
อีหยังก็พี่
แดนนรก
เปรต
ฮะ
เนี่ยเจ้าไปเนี่ยยินดีต้อนรับสู่แดนนรก
อันนี้คนไม่เคยเห็นนะคะเราจะมาดูคนไม่เคย
แดนนรก
แดนนรกขันคนเฮ็ดบาปให้ยังก็
เห็น
มีคนทำบาป
สิเป็นจังซี่เจ้าก็อธิบาย
เออ
นี่คนไม่เคยเห็นนะคะ
ถ้าคนนั้นไม่ ดีก็จะมีเข้าสู่ยินดีเจ้าก็ว่า
นี่
นี่อัน
จริง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่
นี้ตื่นเต้น
นี่
แดนนรก
นะคะ คนนี้ตื่นเต้น
นี่
ใส่หื้อไป
จริง
เนี่ยหมองคนนั่งหน่อยเดี๋ยวจังไทยออกไปจังไทย
อะไรจังไงมันจริงอันหมอกระทะท้องเห็น
นี่
อันนี้คือ
พอเจ้าจะไทยนี่คือแดนนรกมันจะมีป้ายบอกที่เนี่ยบุคคลใดที่ทำบุญ
เออทำบาปอันนั้นละ
ได้ขึ้นสวรรค์ถ้าทำบาปได้ลงนรกตกกระทะทองแดงมันสิเขียนบอก
เออมันเขียนเบิ่งแบบเบิด
อันนี้คือผู้บรรยายนะคะ
เดี๋ยวบันทึกตัวนี้ก่อนซะอันนี้ใช่เอาใช่
นี่เห็นบอกเขาอันมาเขา เจ้าไทยแรกเจ้าต้องมาถ้าใครทำไม่ดีมาเข้าหาโยมบาลก่อน
นี่อ่ะ ให้
มาเปิด
แล้วจะได้ไป
ให้ไปอ่าน
บัญชีหนังหมานะคะ
ลงนรกเลยนะ
อันนี้นะจ้ายมพบาลเอาของเสือกของ
อันนี้คนตื่นเต้นค่ะ คนตื่นเต้น
เขาสิอ่านว่าผู้ใดทำผิดยังก็สิได้ลง
เอากระบรรยายไป
ถ้าใครทำผิด โยมพยาบาลจะลงโทษบางที
ก็จะ
เออ
บอก นี่แล้วก็
ว่า
อันนี้คือ
เขาก็ยางมาทั้งทีบอกนี่
ทัวร์อสมนะคะ
เป็นเปรตไป
นี่กระทะทองแดงนะคะ ก็คือ ค่ะ คือใครอยากอ่านก็หยุด stop อ่านเอานะคะ คือ อันนี้อะไรอ่านไม่ออกค่ะ มันลบไปหมดแล้ว ค่ะ ช้างค่ะ ใครอยากเป็นนะคะ อันนั้นคนตื่นเต้น มาดูฝั่งนี้ โอ้โห คือว่าผมแบบแห้งกร้านนะคะ แบบไม่เคยบำรุงทรีทเมนต์ นี่นะคะ อ่านเอาเลยค่ะ ใครอยากอ่าน stop อ่านเอาเลยนะคะ อันนี้คือเราจะมาดูอะไรวิธีการลงโทษนะคะ แต่ว่าอันนี้ตรงนี้เขาไม่มีป้ายบอกค่ะ ทุกคนหนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ทุกคนก็ดูเอานะ อันนี้คืออะไรอะ โอ้โห ก็คือเราตายไปเราเป็นวิญญาณแล้วเราทำอะไรอย่างนี้ได้ด้วยหรอ อันนี้คือเซ็นเซอร์นะคะ เซ็นเซอร์แต่ก็ดูไปเลย แต่ว่าเซ็นเซอร์ไว้ค่ะเซ็นเซอร์
ท้ายแล้วก็ไปทั้งคุณ ไปฟังทั้งสวรรค์บัด
อ่านมันคนเป็นภาคได้
นี่นะคะ อันนี้ คือใครที่ผิดศีลข้อ4นะคะ
บุคคล
ลักทรัพย์ฉ้อโกงนะคะ
บุคคลที่
ก็คือจะโดนแบบนี้เลยนะทุกคน
ประ
อุ๊ย อันนี้คืออะไรอะทำไม
ผิดศีลห้า
อันนี้คือหัวขาด อ๋อ อันนี้คือมัน เป็นภาพซ้อนอะ ดูดิ
อันนี้คือบุคคล
อันนี้คืออะไร อุ๊ย ทำไมมันเซ็นเซอร์เยอะนะเนี่ย มันไม่เป็นไรอะ เรา
ประพฤติปฏิบัติ
ถ่ายไวกว่ามันเป็นรูปปั้นทุกคน
ผิด ศีลห้า
อันนี้คือ โทษของการฉีดยาทำแท้งว้า
จะ
แรงอะ
บาปแบบนี้
อันนี้คือยาย
จะเรื่อยมา
อันนี้คือโทษฆ่าสามี เฮ้อ ใครที่ชอบตีผัวตีเมีย นี่ใครที่ชอบตีผัวนะคะ อันนี้ก็ อันนี้ การประพฤติผิดประเวณีเป็นชู้ภรรยา <gasps> อันนี้นะคะ ต้นงิ้ว แต่ว่าตอนนี้ต้นงิ้วหักนะคะ ทุกคน คือทุกคนไม่ต้องกลัวนะคะว่า ล้อเล่นค่ะ อันนี้ลมมันพัดนะคะ แล้วมันก็หัก ต้นงิ้วเราทำมาจากปูนนะคะทุกคน นี่ นี่นะคะ ใครจะปีนต้นงิ้วค่ะ ดูไว้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ต้นงิ้วหักค่ะ ขอเวลาซ่อมแซมสักนิด อุ๊ย แขนก็หักด้วย บ้า อันนี้คืออะไรคะทุกคน อันนี้คือ ชำเราฆ่าปิดปากโอ้โห ฆ่าปิดปากจะฆ่าปิดปากนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะอุ้ยอันนี้ น่ากลัวทุกคน แต่มันก็ต้องได้เซ็นเซอร์นะคะเพราะว่าภาพมันรุนแรง อันนี้คือการพูดเท็จนะคะใครที่ชอบโกหกนะคะจะโดนหอกแทงปากนะคะมีดฉีกปากไปเลยค่ะ อุ๊ยอันนี้นกจิกตาอุ๊ย นี่นะคะอันนี้คืออะไรอ่ะอุ๊ยน่ากลัวอ่ะ อันนี้คือหักหลังเพื่อนนะคะใครที่หักหลังเพื่อนนะคะ นี่นะคะอุ้ยโอ้โห อันนี้คือการรีดลูกกินยาฆ่าลูกอู้ยน่ากลัวทุกคน นี่นะคะอุ้ยอันนี้คือ เจ้าแม่ตะเคียน อันนี้คืออันนี้อะไรอ่ะ ผู้ใส่บาตรถวายจีวรพระ อ๋ออันนี้ฮะ ส่วนในส่วนนะคะอ่ะสต็อปอ่านเอานะคะเห็นไม่เห็นก็ไม่รู้นะคะ อันนี้คือคนที่ อ๋ออันนี้คือเราเป็นโทษเหรออันนี้คือ นี่ใครที่ชอบกินเหล้านะใครที่ชอบกินเหล้าดูไว้นะ นี่นะใครชอบกินเหล้าดูไว้นะ เออเนี่ยอันนี้โดนตัดมือคืออะไรเนี่ย ใครที่ชอบกินเหล้านะดูไว้นะ อันนี้คือ ก่อกรรมทำเข็ญ ฉกชิงวิ่งราวนะคะโดนตัดมือแบบนี้เลยทุกคน นี่อันนี้คืออะไรอันนี้ปาดคอเหรอ แรงมาก เกิดเป็นเปรตมีรูปออก นี่ค่ะทุกคนอันนี้คือผู้ฆ่าสัตว์ด้วยการวางยา เกิดเป็นเปรตมีรูปร่างอย่างนี้ อ้าวใช่เหรอ ทำไมมันเป็นอันนี้กรอบปากอะ แต่ว่าอันนี้คือเหมือนจริงมากนะคะทุกคนมีน้ำด้วย เหมือนจริงมากเหมือนจริงเกิน
นี้บาปรุ่นหนึ่ง
อันนี้คือ คุณแม่อสม.
ที่คบชู้นี่ถ้าใครมีชู้นี่มีผัวมีเมียแล้วมาคบชู้จะเป็นแบบนี้
อันนี้คือ อ่านเอานะคะ
แต่ว่าต้นงิ้วหนามน่ะมันหักลงแล้ว คนไม่กลัวบาปแต่มั่งเขาขึ้นเยอะคนทำบาปเยอะ
อันนี้คนพูดไทยตก
เขาก็เลยขึ้นไปต้นงิ้วมันก็เลยหัก
อันนี้คือคนพูดไทยตกเรานะคะทุกคน
ก็พูดไทยตกเราไปอย่างนี้แหละคนจะได้เข้าสู่ดี
<laughs> อันนี้คือ
เห็นไหมต้นงิ้ว คนทำบาปเยอะเขาก็เลยขึ้นเยอะต้นงิ้วก็เลยหักลงมา
อุ๊ย
ต้นงิ้วหักแล้วเรา
เพื่อนหนูนี่แหละเพื่อนหนูดูดกัญชา
ก็ขึ้นได้เนาะ
อ่านเอานะทุกคนหนูขี้เกียจอ่านแล้วอะ
เปรตอันนี้ด่าพ่อด่าแม่
อันนี้คือ แดนนรกเข้าข้ามนะคะ ทุกคนคือถ้าใครอยากมาก็มาได้นะคะ อันนี้คือ creator คลิป reel ของเราค่ะ ทำคลิป reel เช้าเที่ยงเย็นก่อนนอนแล้วก็ตื่นนอนก็ทำแต่คลิป reel นะคะ เราจะไปแล้วนะทุกคนก็คือ อีกที่หนึ่งอ่ะ เขาปิดเขาไม่ให้เข้าเราก็จะได้ดูแค่แดนนรกนะคะ ซึ่งสำหรับคลิปนี้มันก็ไม่มีอะไรมาก มันก็จะมีแค่นี้ทุกคนเราดูแค่นี้นะคะ ก็คือ ก็พากตามสไตล์วัยรุ่นอะเนาะใช่ไหม